สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับเด็กข่าวสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับหลังจากนะครับมีข้อตกลงนะครับก็เรียกว่าหยุดยิงนะหกสิบวันนะระหว่างอิสราเอลนะครับกับทางด้านเฮชบุลลอฮ์เนี่ยนะครับในเลบานอนนะครับ อยู่ๆนะครับมันก็เกิดนะการเรียกว่า รุกขึ้นมานะครับบุกนะของทางด้านกลุ่มต่อต้านรัฐบาลซีเรียขึ้นนะครับในตะวันออกกลางนะครับแปลกดีนะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ปฏิบัติการซีเรียนะครับของปูตินสร้างความหวาดกลัวพวกกบฏหรือไม่ข้อความที่ไม่ปกตินะครับของเหล่านักรบ ต่อผู้นำรัสเซียนะครับไม่ต่อต้านจุดๆๆนะ ขณะที่รัสเซียนะครับระดมทิ้งระเบิดเหล่านักรบกบฏของซีเรียนะครับกองกำลังฝ่ายต่อต้านของซีเรียส่งหนึ่งข้อความแก่ปูตินนะ ไม่ต่อต้านรัสเซียมองมอสโกเป็นคู่หุ้นส่วนที่มีศักยภาพ กองกำลังฝ่ายต่อต้านของซีเรียนะครับได้ส่งหนึ่งข้อความแก่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียสิ่งนี้ขณะที่รัสเซียนะครับระดมทิ้งระเบิดบรรดาที่ตั้งกบฏของซีเรียภายหลังนะครับการบุกอเลปโปที่น่าประหลาดใจโดยเหล่านักรบนั้น รัสเซียนะครับเป็นหนึ่งพันธมิตรของประธานาธิบดีบัชชาอัลอัสซาดของซีเรียนะครับแล้วก็ได้สนับสนุนพวกเขาทางการทหาร มอสโกนะครับก่อนหน้านี้นะได้เล่นหนึ่งบทบาทที่สำคัญในการปลดปล่อยอาณาเขตที่ถูกจับยึดครองให้เป็นอิสระนะครับจากบรรดานักรบแล้วก็พวกหัวรุนแรงจีฮัดของซีเรีย บรรดาเครื่องบินไอพ่นของรัสเซียนะครับได้กลับคืนนะสู่การระดมทิ้งระเบิดของบรรดาที่ตั้งกบฏของซีเรียนับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับท่ามกลางการสู้รบใหม่ ในหนึ่งข้อความที่หาได้ยากนะครับกองกำลังฝ่ายต่อต้านของซีเรียนะครับได้เอื้อมออกไปถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ข้อความของกบฏซีเรียนะครับถึงปูตินแถลงการนะครับโดยกองกำลังต่อต้านของซีเรียนะครับว่า พวกเรายืนยันอีกครั้งว่าการปฏิวัติของซีเรียไม่เคยถูกกำหนดทิศทางต่อต้านรัฐหรือประชาชนใดๆรวมถึงรัสเซีย มันยังได้ไม่ใช่เป็นหนึ่งกลุ่มนะต่อสงครามของรัสเซียยูเครนที่กำลังดำเนินไปอีกด้วย จากการเริ่มแรกของพวกเราการปฏิวัติของซีเรียได้มุ่งหมายไปที่การปลดปล่อยประชาชนชาวซีเรีย จากการกดขี่และความเป็นทาส และไปที่การสร้างหนึ่งประเทศที่มีเสรีภาพและเป็นพหุชน ความ ต้องการนะจำเป็นนี้นะครับทำการปฏิเสธระบอบอาชญากรรมทำการสร้างหลักการของธรรมาภิบาล ทำการกระตุ้นเร้าบรรดาสถาบันทางสังคมพลเมืองและให้ลำดับความสำคัญผลประโยชน์ของชาติในกรอบหนึ่งของบรรดาความสัมพันธ์นานาชาติที่ดี ในแง่ของสิ่งนี้พวกเราเรียกร้องต่อรัสเซียที่จะแยกตัวออกจากบรรดาผลประโยชน์ของพวกเขาจากระบอบอัสซาดและพันธมิตรต่างๆของพวกเขา แทนที่รัสเซียควรจะอยู่ ข้างเดียวกันกับนะแรงบันดาลใจของประชาชนชาวซีเรีย ประวัติศาสตร์ของพวกเขาทั้งหลาย และอารยธรรมของพวกเขาทั้งหลาย พวกเราเน้นว่าประชาชนชาวซีเรียแสวงหาที่จะสร้างบรรดาความสัมพันธ์ที่เป็นบวกที่อยู่บนพื้นฐานความเคารพร่วมกัน และผลประโยชน์ที่แบ่งปันกันร่วมกับบรรดาประเทศทั้งหลายทั่วโลก ด้วยการคิดถึงสิ่งนี้พวกเรามองรัสเซียนะครับว่าเป็นหนึ่งคู่หุ้นส่วนที่มีศักยภาพในการสร้างหนึ่งอนาคตที่สดใส สำหรับซีเรียที่มีเสรีภาพนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศที่นี้นะครับมันเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ มีการตกลงนะครับหยุดยิง หกสิบ วันนะระหว่างทางด้านอิสราเอลนะครับกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนนะครับอยู่ๆก็เกิด กลุ่มต่อต้านรัฐบาลซีเรียนะครับนะเกิดการบุกขึ้นมานะในเมืองอเลปโปทำให้ พันธมิตรที่สำคัญของซีเรียคือรัสเซียนะครับก็เอาเครื่องบินไอพ่นนะครับขึ้นทิ้งระเบิดนะบรรดากองกำลังต่างๆเหล่านี้นะครับนะพวกกบฏต่างๆเหล่านี้ พอถล่มหนักๆนะ ก็มีข้อความจากกบฏเหล่านี้นะครับออกมาบอกว่า เขาไม่ได้เป็นศัตรูกับรัสเซียนะครับนะเขาเพียงแต่ต้องการปลดปล่อยนะซีเรียให้เป็นอิสระเสรีภาพเขามองว่ารัสเซียเนี่ยนะเป็นคู่หุ้นส่วนที่มีศักยภาพนะครับก็ไม่ทราบว่ารัสเซียมองอย่างไรหรือว่าถูกถล่มหนักเลยทำให้นะต้องพยายามนะที่จะไม่ให้รัสเซียถล่มนั่นเองนะครับต้องติดตามสถานการณ์นะครับเพราะว่ารัสเซียก็ยังหนุนรัฐบาลอัสซาดซึ่งเป็นรัฐบาลปัจจุบันของซีเรียอยู่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ